แล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบเคมีนะครับอ่ะมาดูกันครับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ 24 นะครับมาดูกันนะครับว่าโจทย์ว่ายังไงนะครับข้อนี้เขาบอกว่าสารละลายนะครับกรดผสมนะครับมีกรดแอซิติกนะครับเข้มข้น 1 โมลาร์นะครับผสมกับกรดไฮโดรคลอริกนะครับเข้มข้น 0.1 โมลาร์นะครับแล้วเขาถามว่าการแตกตัวของกรดแอซิติกนะครับที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะครับมีเปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยกำหนดค่า Ka มาดังนี้นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับมาเขียนสมการการแตกตัวของกรดแอซิติกกันก่อนนะครับก็จะได้แอซิติกนะครับแตกตัวได้แอซิเตตนะครับแล้วก็ได้โปรตอนนะครับหรือไฮโดรเจนไอออนนะครับซึ่งการแตกตัวของกรดแอซิติกนะครับเป็นกรดอ่อนนะครับดังนั้นนะครับการแตกตัวของเขานะครับสามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปได้นะครับทีนี้เราจะมาหาเปอร์เซ็นต์การแตกตัวใช่ไหมครับอ่ะก็ดูจากเริ่มต้นเปลี่ยนไปแล้วก็สมดุลนะครับนะเราต้องหาที่มันเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนาะโดยเริ่มต้นนะครับกรดแอซิติกนะครับมี 1 โมลต่อลิตรนะครับอะซิเตตเป็น 0 แต่ความเข้มข้นของโปรตอนนั้นนะครับจะต้องคิดความเข้มข้นของโปรตอนที่มาจากกรดไฮโดรคลอริกด้วยนะครับซึ่งกรดไฮโดรคลอริกนะครับเป็นกรดแก่นะครับจะแตกตัว 100% เนาะซึ่งความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกนะครับเท่ากับ 0.1 โมลาร์นะครับแสดงว่าความเข้มข้นของโปรตอนที่ได้จากกรดไฮโดรคลอริกก็ต้องเป็น 0.1 โมลาร์ด้วยนะครับนั้นเริ่มต้นก็จะมีโปรตอนอยู่ 0.1 นะครับให้ แอซิติกนะครับเปลี่ยนแปลงไป x อะซิเตตก็จะเป็น x นะครับโปรตอนก็จะเป็น x ด้วยนะครับที่สมดุลนะครับก็จะมีแอซิติกอยู่1ลบ x อะซิเตตเป็น x ส่วนโปรตอนจะเป็น 0.1 บวก x นั่นเองนะครับนะสมดุลต้องไปข้างหน้านะครับ ทีนี้นะครับค่า k ของสมการนี้นะครับก็จะหาได้จากความเข้มข้นของโปรตอนนะครับคูณความเข้มข้นของอะซิเตตนะครับและหารด้วยความเข้มข้นของกรดแอซิติกนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับนะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแทนค่าไปนะครับเพื่อหาค่า x ออกมานั่นเองนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์แหละครับค่า k นะครับซึ่งโจทย์ให้มาเท่ากับ 1.6 นะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ5นะครับก็จะเท่ากับที่แทนค่าไปครับความเข้มข้นของโปรตอนก็เป็น 0.1 บวก x นะครับคูณกับ x นะครับหารด้วย1ลบ x นะครับทีนี้นะครับจากค่า k นะครับจะเห็นว่าค่า k น้อยมากนะครับน้อยมากๆเลยนะครับแสดงว่าค่า x เนี่ยต้องมีค่าน้อยมากๆเลยนะครับน้อยกว่า 1 มากๆดังนั้นในเทอมของ 0.1 ลบ x กับ1ลบ x ตรงนั้นเราสามารถตัด x ทิ้งได้นะครับ มาดูกันครับว่าตัด x ทิ้งได้แล้วเราจะได้อะไรนะครับเราจะได้เป็น 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ5นะครับเท่ากับพอตัด x ทิ้งไปแล้วนะครับก็จะได้เป็น 0.1 นะครับคูณกับ x ส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็น 1 นั่นเองนะครับนะก็เป็นดังนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะแก้สมการหา x นะครับก็จะได้ x นะครับมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ4นั่นเองนะครับแต่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการหาเปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับก็คือว่าให้เอาไปเทียบนะครับกับความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ4นะครับหาด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นของแอซิติกก็คือ 1 นั่นเองนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์คูณจาก 100นะครับคูณ 100 เข้าไปนะครับข้อนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับตอบข้อ 3 นั่นเองครับผม